มันบ่ดีดอก น้องบอกด้วยความห่วงใย บ่มีไผ ฮักอ้ายส่ำเมียกับลูกอ้ายแน่
ฟ้าส่องกระจก ฟ้ารู้ว่าฟ้าสวย
โอ้ย มึงคงเอาหน้ามึงส่องลงไปในแหนเนาะ แหนคงเยอะถึงถึงได้มองเห็นว่าตัวเองสวยตัวเองงามอะเนาะ
ความสวยมันมีราคานะนัท
ดอกแหนคงเยอะถึงถึงได้มองเห็นว่าตัวเองสวยตัวเองงามอะเนาะ
ฟ้าตัดสินใจขายความสวยของฟ้า แลกกับสิ่งที่ฟ้าต้องการ
มึงส่องหน้าตัวเองในบ่อปลาดุกหรือเปล่าประเด็นและเห็นว่าตัวเอง
หมอลำหมอลำหมอลำ เลาะไปเรื่อยๆเลาะหาเรื่อยๆหมอลำบ้านใดลงบ้านนั่น เอ้า
ไปไปไปฟ้าวหนีเงินก็หมดแล้ว เกลี้ยงกระเป๋าตับซุมเจ้าไปแจกทิป หมอลำเบิ่งแหน่เอิ้นนำก้นข้อยไวๆ เอ้ย บ่ไหว บ่คือ เออ ไปไปไป กลับบ้านเฮาอีหล่าเงินหมดกระเป๋าคักแน่ เอิ้นนำก้นข่อยไวๆหมอลำก็ได้ เอ้ย สูเนาะ กินเงินกูหมดแล้วสูนี่ กูก็อดจกบ่ได้ไปไปกลับบ้านเฮาฮ้อนก็ฮ้อน หมอลำอยู่ในป่าพุ่น ข่อยพาซุมเจ้ามาเบิ่งหมอลำซิ่งเด้อบัดซุมเจ้าเบิ่งนี่รถแห่เปิดประทุนเปิดออกมาเห็นบ่นี่ เขามาร้องมาลำม่วนคือหยังนี่ข่อยไปแต่แลแต่แต่นี่ข่อยเลาะไป บ้านนั้นบ้านนี้จะเบิ่งพู้นน่ะเอ้ยขนาดข่อยมากับหลานข่อยสองคนเดะนี่ข่อย อยากออกไปเต้นว่าซั้นเบิ่งแหน่ม่วนคักม่วนแหน่ซุมเจ้าเอ้ยแดดคักแดดแน่ข่อยก็งึด อยู่ในป่าพู้นน่ะเขาเจ้ามาร้อง <laughs> ข่อยแจกทิปจนหมดเกลี้ยงกระเป๋าข่อยเบิ่งแหน่เอ้ยคนเต้นมาล็อกก๊อกแก๊กเนาะอันแม่นบ้านข่อยเหรออันนี้บ้านหนองบัวเงินเด้นี่ซุมเจ้า ข่อยเลาะไปหาเล่นบ้านนั้นบ้านนี้จักว่าบ้านใดเป็นบ้านใดข่อยไปเรื่อยๆชีวิตข่อยสุดยอดอีหลีเบิ่งฟังฟังเบิ่งดูพู้นน่ะเพิ่นร้องม่วนม่วน
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแลโอ้สาวแลบางนา มา มาไหมพูด รักที่เคยบอกไปว่าคิดถึงใคร ฉันเคย ฉันใจงามตัดไม้ไผ่ลำเขียวเรียวงามเขาพอหักตัดไม้ให้ตรงจากไฟป่าเผาถ่านดินเป็นพง ส่วนบุกตกแต่งดินปะซิว ปะซิวดินดำดินปะซิวอัดไปเวลาบางบางมาเก็บพบกันบรรยากาศอยู่หน้าอะไรคนมานั่งเล่นลมเย็นเย็นในพระพานเราเล่นเล่นอยู่บ้านกองเล็บอยู่ตรงนา ตอนเรียบตามแคบน้ำแคบน้องก็มีของกินเป็นอาหาร หอยปากพ่วงนั่งเอิดโลกามันเป็นโตมานกัดก็เข้าในนามันเป็นโตมานกัดก็เข้าในนา